จากสถิติระบุว่าทุกๆปีมีผู้เสียชีวิตบนท้องถนนทั่วโลกมากกว่า สี่แสน คน อันเป็นผลมาจากการขับขี่ภายใต้ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ และอีกหลายแสนคนต้องทนทุกข์กับผลร้ายแรงจากการเมาแล้วขับ ซึ่งอาจนำไปสู่การบาดเจ็บสาหัส การจ่ายค่าปรับ การสูญเสียสิทธิ์ในการขับรถ และในกรณีที่ร้ายแรงที่สุด คือโทษจำคุก ศูนย์จุดสอง กรัมต่อเลือด หนึ่ง ลิตร เมื่อดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณนี้ ผู้ขับขี่จะเกิดความรู้สึกผ่อนคลาย ร่างกายอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย และอาจมีอาการเหม่อหรือฟุ้งซ่านร่วมด้วย เนื่องจากความสามารถในการมองเห็นและการประมวลผลลดลง ผู้ขับขี่จึงไม่สามารถติดตามการเคลื่อนไหวของรถคันอื่น หรือผู้คนที่เดินอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า กรัมต่อเลือด หนึ่ง ลิตร การดื่มแอลกอฮอล์แม้ในปริมาณที่ค่อนข้างน้อย ส่งผลต่อความสามารถในการขับขี่และความผิดพลาดที่สูงขึ้น มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุและบาดเจ็บสาหัสมากถึง สาม เท่าเมื่อเทียบกับผู้ขับขี่ที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อเลือด หนึ่ง ลิตร ปริมาณแอลกอฮอล์ที่สูงขึ้นจะทำให้ผู้ขับขี่ขาดสติสัมปชัญญะและความสามารถในการควบคุมร่างกาย เช่น ความบกพร่องทางการมองเห็น ความสามารถในการประมวลผลสภาพแวดล้อมโดยรอบลดลง ไม่สามารถปรับความเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพอันเนื่องมาจากการตอบสนองที่ช้าลง และทำให้ไม่สามารถรักษาระยะห่างที่ปลอดภัยของรถได้ ความเสี่ยงต่อการชนและบาดเจ็บสาหัสมีมากกว่า สิบ เท่าเมื่อเทียบกับผู้ขับขี่ที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ หนึ่ง กรัมต่อเลือด หนึ่ง ลิตร ผู้ขับขี่จะไม่สามารถควบคุมรถให้อยู่ในเลนได้ เกิดความประมาทและความบกพร่องในการควบคุมความเร็ว ไม่สามารถรักษาระยะห่างที่ปลอดภัยของรถ และการตอบสนองที่ช้าลงเท่าตัว มีโอกาสเกิดความผิดพลาดได้มากถึง สามสิบ เท่า ไม่สามารถควบคุมเบรกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และวิสัยทัศน์การมองเห็นที่แย่ลง หนึ่งจุดห้า กรัมต่อเลือด หนึ่ง ลิตร ผู้ขับขี่ไม่สามารถควบคุมรถอย่างมีสติ หรือสังเกตสภาพแวดล้อมโดยรอบได้อีกต่อไป มีอาการวิงเวียนศีรษะ พูดหรือเดินลำบาก และยากต่อการจดจ่อ สูญเสียความสามารถในการประมวลผลข้อมูล วิเคราะห์ความเสี่ยง และตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุนั้นสูงกว่าผู้ขับขี่ที่ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ถึง สองร้อย เท่า